ทีมโรงเรียนบ้านนาวันเปรียง รุ่นเยาวชนหญิง และทีมโรงเรียนบ้านเจียระดับ รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน 12 ปี คว้าแชมป์การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลต้านภัยยาเสพติด Bangpoo Volleyball Champion ครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา ที่สนามวอลเลย์บอลศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานันทนาการ และลานวัฒนธรรมเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ กองการศึกษาเทศบาลตำบลบางปู นำโดยนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู จัดโครงการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลต้านภัยยาเสพติด Bangpoo Volleyball Champion ครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 รอบชิงชนะเลิศประเภทรุ่นเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 12 ปี ทีมโรงเรียนบ้านนาวันเปรียง ดีกรีแชมป์การแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน 12 ปี ครั้งที่ 23 ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเมื่อปี 2566 พบกับทีมโรงเรียนวัดตากล้อง ผลการแข่งขันจบลงทีมโรงเรียนบ้านนาวันเปรียง เอาชนะทีมโรงเรียนวัดตากล้อง 2-0 เซต และคู่ชิงชนะเลิศประเภทรุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน 12 ปี ทีมโรงเรียนบ้านเจียระดับ พบกับทีมโรงเรียนวัดช่องนนทรี ผลการแข่งขันจบลงทีมโรงเรียนบ้านเจระดับเอาชนะทีมโรงเรียนวัดช่องนนทรี 2-0 เซต คว้าแชมป์การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลต้านภัยยาเสพติด Bangpoo Volleyball Champion ครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 ในรายการนี้ไปครองนะคะ โดยทีมโรงเรียนเมืองสมุทรสาคร รุ่นเยาวชนหญิง และทีมโรงเรียนวัดสลักเหนือ รุ่นเยาวชนชายคว้าแค่อันดับ 3 ค่ะ โดยมีนายเอกลักษณ์ศรีชมพันธ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานกล่าวปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยเรืออากาศตรีเฉลิมชาติไวยวิลา เลขานุการนายกเทศมนตรี พันจ่าเอกวัชนันท์วรางพิสุทธิ์ รองปลัดเทศบาลตำบลบางปู นายณัฐพรพรหมมาศ ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ และรักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษา คุณแสงเดือนเรืองอร่าม เลขานุการส่วนตัวนายกเทศมนตรีตำบลบางปู นายบรรจงโตสงวน นายสมศักดิ์โกทัน ที่ปรึกษาภาคประชาชน ร่วมกันมอบโล่รางวัลและเสื้อกีฬาให้กับนักกีฬายอดเยี่ยม และมอบเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท ให้กับทีมชนะเลิศ รุ่นเยาวชนหญิงได้แก่ทีมโรงเรียนบ้านนาวันเปรียง ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมโรงเรียนวัดตากล้อง ได้รับเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 6,000 บาทนะคะ และทีมรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีมโรงเรียนเมืองสมุทรสาคร ได้รับเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 4,000 บาท ส่วนทีมชนะเลิศรุ่นเยาวชนชายได้แก่ทีมโรงเรียนบ้านเจียรดับ ได้รับเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมโรงเรียนวัดช่องนนทรีได้รับเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 6,000 บาทนะคะ และทีมรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีมโรงเรียนวัดสลักเหนือ ได้รับเงินรางวัล ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 4,000 บาทค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เป็นวัน ชิงชนะเลิศนะครับในโครงการวอลเลย์บอลแชมเปี้ยนนะครับบางปูนะครับที่จัดแข่งขึ้นมาประจำปีพุทธศักราช2567 นะครับก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับก็ดีใจกับนักกีฬาทั้งประเภทชายและประเภทหญิงนะครับที่ได้ชนะเลิศในปีนี้นะครับอย่างไรจุดประสงค์ของการจัดโครงการครั้งนี้ครับท่านนายกธีรพลชูเจริญนะครับมอบหมายให้จัดการแข่งขันขึ้นมาเพื่อยกระดับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในพื้นที่นะครับแล้วก็เชิญทีมต่างๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยเข้ามาเพื่อให้เป็นประสบการณ์ในการแข่งขันในบรรยากาศการแข่งขันสนุกสนานนะครับซึ่งผลการแข่งขันออกมาก็เป็นดังจุดประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับบรรยากาศดีมากๆแล้วก็มีความสนุกสนานนะครับตื่นเต้นนะครับยังไงในปีถัดๆไปเนี่ยก็ต้องฝากเรียนเชิญนะครับทีมทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่นะครับที่มีความสนใจนะครับให้ติดตามแล้วก็มาสมัครร่วมแข่งขันเยอะๆนะครับเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยก็จะยกระดับการแข่งขันให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับยังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทางเทศบาลตำบลบางปูด้วยครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ